สวัสดีครับ JAZA ลูกป๋าเนียนมาแล้วครับ JAZA ลูกป๋าเนียนมาแล้ว กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ JAZA ลูกป๋าเนียน วันนี้ซ่าจะพาไปทัวร์ครับวันนี้ ซ่าจะพาทัวร์แล้วครับ ข้าวก็มีแต่หญ้าแล้วครับ ครับ ซ่าพาทัวร์ เห็นแล้ว ซ่าพาทัวร์ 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 ซ่าจะพาไปไหนตาม ตามติดตาม ว่าน้องซ่าจะพาไปไหนครับ ตามครับติดตามครับ น้องซ่าจะพาไปไหนครับ น้องซ่าจะพาไปไหนครับ เรามาตามน้องซ่าครับ นี่ ใกล้จะออกพรรษาแล้ว น้องซ่าจะพาไปไหน ตามนะครับ ตามน้องซ่าครับ น้องซ่าจะพาไปไหนครับ น้องซ่าพาเข้าป่าแล้วครับ น้องซ่าจะพาไปไหนครับ ซ่าจะพาเข้าป่าแล้วครับ ตามชีวิตน้องซ่าครับ วันนี้ ตามชีวิตน้องซ่าจะพาไปไหนครับ ตามไหมครับ ตามมาเลยครับ น้องซ่าจะพาไปไหนเราตามไปครับ ตามน้องซ่าไปเลยครับ ซ่าจะพาไปไหนครับ ตามมาครับ ตามมาครับน้องซ่าจะพาไปไหน ไป ไปไปไป ไปไป จะมุดรั้วแล้วครับ เจ้าซ่ามันจะมุดรั้วแล้วครับ ตามไหมครับ วันนี้เจ้าซ่าจะพาไปไหนน้องซ่าจะพาไปไหนตามไหมครับ จองที่ก่อนนะครับจองที่ก่อน ตามไหมครับ ซ่าจะพาไปไหน เราก็ตามนะครับ ตามชีวิตน้องซ่าครับ1 วันครับ น้องซ่าจะพาไปไหน ตามนะครับ จองที่อีกแล้วครับ น้องซ่าจะพาไปไหน ตามครับ ตามครับ น้องซ่าจะพาไปไหนเนาะซ่า พาป๋าเนียนไปไหนเนาะซ่าเนาะ โอ้ยก็ย่างไปเรื่อยๆล่ะครับ นี่ บรรยากาศครับบรรยากาศ ท้องไร่ท้องนา ตามนะครับตามน้องซ่านะครับจะพาไปไหนครับ ลงน้ำแล้ว ลงน้ำดีกว่า ตามครับตามครับ แอบดูครับเราแอบดู ว่าเจ้าซ่ามันทำอะไรครับแอบดูครับ อ๋อ ลงมากินน้ำครับ ลงมากินน้ำครับผม มาแล้วครับมาแล้ว มาครับมาครับมาครับ ลงมากินน้ำครับ เจ้าซ่า เจ้าซ่าลงมากินน้ำครับ เราแอบดูครับ แอบดูนะครับ แอบดู แอบดูครับ แอบดู เจ้าซ่าทำอะไรครับ เดี๋ยวน้องซ่าจะหาปลาครับ มีปลาไหมลูก มีปลาไหม บ่ กำลังหาอยู่พ่อ กำลังหาอยู่ ไปแล้วครับ สามจุด ไปแล้ว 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 โพธิ์ทอง ไปแล้ว ไปแล้วครับ ไปแล้ว ซ่าพาทัวร์ครับ ซ่าพาทัวร์ ซ่าพาทัวร์ชมป่าครับ วันนี้ซ่าจะพาชมป่า ชมบรรยากาศสวยๆ ท้องไร่ท้องนา ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ คลิปนี้ อย่าลืมชมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม JAZA ลูกป๋าเนียนครับ ขอบคุณครับ